บางระจันละจ้าวันนี้ นี่คลิปนี้ที่บางระจันนะครับ โรงแรมที่จองไว้นะฮะเขาให้เข้าพักได้เนี่ยตอนบ่ายสอง วิหารพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับ เป็นดวงวิญญาณบรรพชน รวมนะครับตรงนี้ศาลรวมชาวบ้านระจันที่ยอมสละชีพเพื่อชาติ อีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่นะครับหาบน้ำเติมเข้าไปในบ่อนะครับ วิหารหลวงปู่ธรรมโชตินะฮะ เหนื่อยจะจัดเลย ง่วงด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee ครับมืดนิดนึงนะฮะแดดร้อนมากเลยผมก็โทรมมากเลยตอนนี้เพราะว่ายังไม่ได้นอนเลยบางระจันละจ้าวันนี้นี่คลิปนี้ที่บางระจันนะครับวัดโพเก้าต้นนะฮะด้านในเป็นพิพิธภัณฑ์วัดโพเก้าต้นนะครับนี่ตรงนี้เป็นหน้าค่ายนะครับนี่ สวยปะพอดีโรงแรมที่จองไว้นะฮะเขาให้เข้าพักได้เนี่ย ตอนบ่ายสองแต่ว่าผมอะมาถึงสิงห์บุรีเนี่ยตั้งแต่6 โมงเช้า7 โมงเช้า <laughs> กระจุย โอเคตอนนี้เราถึงป้ายวัดโพเก้าต้นแล้วนะครับนี่เลย เนี่ยครับวัดโพเก้าต้นฮะป้ายตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในฮะไปดูที่ค่ายบางระจันกัน นี่นะครับตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันนะครับบ้านระจันนะ อันดับแรกนะครับผมเลี้ยวขวามานี่ก่อนเลยนะฮะ ด้านนี้ครับ ผมเอาจุดใหญ่ๆก่อนนะเฮ้ย ขวามือนี่อะไรอ่ะ ขอไปนี่ก่อนได้ไหม ตรงนี้ซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับร10ของเรานะฮะ แล้วก็ด้านนี้ พูดเป็นเล่นไป นี่คือสิ่งที่ตามหาเหมือนกันนะครับอีกที่หนึ่งฮะ วิหาร พระอาจารย์ธรรมโชตินะครับ นี่เลยครับ ตรงด้านหน้าวิหารนะฮะก็จะเป็น บ่อน้ำ นี่เลย เหมือนที่นี่เป็นวัดเก่าปะ ที่เป็นค่ายนะครับค่ายระจันนะฮะ ตอนนี้ ประชาสัมพันธ์ท่านบอกว่าตรงนี้เป็นศาลรวมดวงวิญญาณวีรชนนะครับศาลรวมนะครับนี่ด้านนี้ครับ จุดนี้จุดธูป15 ดอกนะครับไหว้เป็นดวงวิญญาณบรรพชน รวมนะครับตรงนี้ศาลรวม ชาวบ้านระจันที่ยอมสละชีพเพื่อชาตินะขอบพระคุณท่าน ในสิ่งที่ท่านทำ ในสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้เสียสละให้เรานะครับ รู้สึกดีมากนะครับยืนตรงนี้ อีกหนึ่งกิจกรรมของที่นี่นะครับหาบน้ำเติมเข้าไปในบ่อนะครับ ร่วมกันฮะความสามัคคีของชาวบ้านในเมื่อก่อนนะครับ เขาจะช่วยกันนี่ก็เหมือนกันครับหาบน้ำมาเติมนะฮะ นี่เลยครับ ที่นี่เลยฮะ ตรงพระอาจารย์ธรรมโชตินี่นะฮะ เหมือนเป็น สถูปวิหารที่ร้างอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณเนี้ยเหมือนเป็น วิหารร้างนะครับประมาณนี้เลย มีการปรักหักพังอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะ แต่ผมรู้สึกว่าขลังมาก ก็ปกติของสถานที่ที่มี การรวบรวมกำลังศรัทธาของแต่ละที่มารวมกันนะก็จะ มีความเข้มขลังไปในตัวเลย ทีนี้ไปดูตรงพระกันครับพระประธานด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นองค์พระพุทธโคตมะนะครับพระพุทธโคตมะนะครับนี่ ทีนี้ถัดจากตรงพระพุทธโคตมะนะครับ ซ้ายมือของ เรานะครับหรือขวามือขององค์พระพุทธรูปนะก็จะเป็นเรียกว่าวิหารนะ ตรงเนี้ย สวยนะครับตรงเนี้ย สวยเลยไปดูข้างในกันครับ วิหารหลวงปู่ธรรมโชตินะฮะ ตรงด้านนี้ครับ ปู่จ๋าลูกขออนุญาตถ่ายวิดีโอปู่นะ ขอปู่อำนวยอวยชัยให้ลูกนะลูกขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ นี่องค์ปู่ด้านหน้าให้ปิดทองด้วยนะ นี่นะครับ องค์ใหญ่อยู่นี่ครับ ครับตอนนี้ก็ น่าจะเสร็จสิ้นการพาเข้ามาชมตรงนี้แล้วนะ ออกจากวิหารพระอาจารย์ธรรมโชติแล้วนะครับ ผมก็จะไปขึ้นรถแล้วจะไปเข้าที่พักแล้วล่ะครับ ไม่ไหวเหนื่อยจะจัดเลย ง่วงด้วย ที่บางระจันเนี่ยมีตลาดย้อนยุคแต่ว่าตลาดย้อนยุคอ่ะมันเป็นเสาร์อาทิตย์ฮะจันทร์ถึงศุกร์ไม่มีนะครับ ก็เลยไม่มีให้ดูตอนนี้นะครับ ครับก็น่าจะเสร็จสิ้นการพาเที่ยวชมตรงบริเวณค่ายบางระจันนี้แล้วนะครับยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนถึงจุดนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับท่านที่ดูผ่านทางช่องทาง YouTube นะท่านที่ดูผ่าน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับใน TikTok ด้วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดคอมเมนต์ด้วย ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้อีกทีนึงแล้วก็สวัสดีครับ